สวัสดีครับเพื่อนๆครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนหุ้นอเมริกานะครับมาสรุปตลาดหุ้นกันครับพร้อมจังหวะหุ้นที่น่าลงทุนกันนะฮะเพื่อนๆครับเจ็ดสัปดาห์ติดไปแล้วนะครับพวกเรากำไรรัวๆเลยนะครับผมเชื่อว่าพอร์ตของเพื่อนๆส่วนมากนั้นน่าจะบวกกันนะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆที่มี Passive Income นะครับที่มีรายได้จากการออมเงินในหุ้นนะครับสัปดาห์นี้ก็มาดีมากเลยนะครับเนื่องจากว่าเฟดนั้นก็ออกมากำหนดทิศทางการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วนะครับนักลงทุนและโมเมนต์ตลาดนั้นค่อนข้างมองไปในแง่ดีมากๆเลยครับทำให้ดันทั้งสามดัชนีบวกมาต่อเนื่องติดๆกันทั้งสามดัชนีนะฮะแต่ว่ามันมีอยู่วันศุกร์เนี่ยนะฮะจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่านายจอห์นวิลเลียมส์ประธานเฟดสาขานิวยอร์กเนี่ยนะครับให้สัมภาษณ์กับสถานีข่าว ซี เอ็น บี ซี นะครับแบบให้นักลงทุนต้องงงๆนะครับเฮ้ยมาด้วยกันกับกลุ่มเฟดหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาออกมาบอกนะฮะเรายังไม่ได้ปรึกษากันในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่เราเน้นไปในทิศทางว่านโยบายทางการเงินขนาดนี้เนี่ยมันเข้มงวดเพียงพอหรือเปล่าที่จะกดเงินเฟ้อให้ลงถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นเรื่องเร็วเกินไปที่คิดว่าเฟดจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยภายในเดือนมีนาแต่มีบางคำพูดนะครับไปในทิศทางเดียวกับลุงเจพาวนะครับก็บอกว่าการปรับขึ้นหรือปรับลดหรือคงอัตราดอกเบี้ยนะครับจะเป็นไปตามสถานการณ์ข้อมูลเศรษฐกิจณช่วงเวลานั้นนะครับมีอันนี้แหละฮะที่ตรงกันครับนอกนั้นเหมือนไม่ได้มาด้วยกันนะฮะอ่าโอเคไม่เป็นไรครับก็ตลาดก็ลดลงไปแค่หนึ่งวันนะฮะสัปดาห์นี้กลุ่มเซมิคอนดักเตอร์บวกหนักมากนะครับขึ้นมา เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะในรอบสัปดาห์นี้เป็นกำไรสูงที่สุดเลยนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะฮะใครมีหุ้นเซมิคอนดักเตอร์น่าจะบวกกันหนักเลยครับดัชนีดาวโจนส์นะครับโอ้ผลงานดีมากเลยครับเพื่อนๆบวกสูงสุดเป็นประวัติการต่อเนื่องสามวันติดนะฮะส่วนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือ S แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ S แอนด์ พี ห้าร้อย ของพวกเราก็เจ็ดสัปดาห์ติดต่อกันเช่นเดียวกันครับบวกกันแบบยาวนานที่สุดเลยฮะย้อนกลับไปนู่นเลยฮะสองพันสิบเจ็ดนะครับไม่เคยบวกยาวนานขนาดนี้มาก่อนเลยครับเพื่อนๆดูนะครับว่าตรงจุดนี้นะครับของเราก็คือจุด all time high นั่นเองครับแสดงว่ายังคงมีพื้นที่ให้ถึงแตะจุดตรงนี้นะครับผมคิดว่า S แอนด์ พี ห้าร้อย ยังสามารถที่จะขึ้นไปต่อได้นะครับอาจจะมีย่อลงมาสักนิดนึงครับแล้วขึ้นไปแตะ all time high นะครับราคาสูงที่สุดเป็นประวัติการได้ในท้ายที่สุดล่ะครับมาดู NASDAQ กันบ้างนะครับปรับตัวขึ้นมาเช่นกันนะครับโอ้สัปดาห์นี้ได้การ boost สวยๆนะฮะจากพวกกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นะครับ Bank of America ออกมาอัปเกรดกลุ่มหุ้นเซมิคอนดักเตอร์เพียบเลยนะฮะ Intel เอ เอ็ม ดี อื่นๆมากมายครับได้รับการอัปเกรดเยอะเหมือนกันนะฮะของ NASDAQ นะครับมีอยู่สองขั้นนะฮะแนวต้านอยู่สองตัวใหญ่ๆเลยครับตรงนี้เป็นก่อน all time high นะครับและตรงนี้ครับคือ all time high ผมก็คงยังคิดว่าไม่ช้าไม่นานครับเดี๋ยวก็ต้องขึ้นไปแตะได้นะครับเพราะว่าตลาดนั้นเริ่มมองในแง่ดีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะถึงแม้ว่าพวก อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะค่อนข้างน่ากลัวเช่นกัน S แอนด์ พี ห้าร้อย ก็เป็นประมาณแบบนี้นะฮะก็คิดว่าน่าจะมีการย่อบ้างนะครับเพื่อพักตัวนะฮะแล้วก็ทะลุไปเรื่อยๆในท้ายที่สุดนะครับวาดไว้หน่อยดีกว่า อ่า นะครับ อะไรประมาณนี้สัปดาห์หน้าลุ้นกันครับว่าจะเป็น แปด สัปดาห์ติดหรือเปล่าครับ มาลุ้นกันนะครับผม มาดูผลงาน สิบแปด หุ้นที่มูลค่าสูงที่สุด และคิดว่านักลงทุนนั้นเก็บกันเยอะด้วยนะครับ สัปดาห์นี้เด่นมากๆเลยครับกำไรเป็นตัวเลข สอง หลักนะครับ เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆ เอ วี จี โอ นั่นเองครับ ขึ้นมาใหญ่กว่า Visa แล้วนะฮะ และเป้าหมายต่อไปครับ จะโค่นโรงหล่ออันดับหนึ่งได้หรือเปล่านะครับ น่าลุ้นมากๆเลยครับ ห้าสองเจ็ด กับ ห้าสามหนึ่ง นะฮะ ในเรื่องของ Market Cap นะครับ เอ วี จี โอ ครับ Broadcom บวกกันต่อเนื่อง เจ็ด วันติดต่อกันไม่พักเลยนะฮะ ใครมีหุ้น เอ วี จี โอ ต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับ All time high ไปเต็มๆนะฮะ All แล้ว All อีกนะครับ Year to date ครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึงณปัจจุบันนะปิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ บวกกำไร หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ถือหุ้นนะฮะ ไม่รวมปันผลนะครับ กำไรจุกๆกันไปครับ ก็หุ้นนี้นะครับ เรารีวิวกันไปแล้วครับ เอาแบบพูด recap สั้นๆเลยกันนะครับ ว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้หุ้นนั้นดึงเงินจากนักลงทุนได้มากมายขนาดนี้นะครับ หนึ่งครับ เกิดจากไตรมาสที่ยอดเยี่ยมนะครับ สอง คือปันผลที่ปรับขึ้นถึงกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ แสดงถึงความแข็งแกร่งทางด้านการเงินของบริษัทครับ อย่างที่สามครับ บริษัทนั้นมีแนวโน้มมีอนาคตโอกาสเติบโตสูงต่อเนื่องครับ เพราะว่ามี Product Semiconductor ในวงกว้างนะครับ กระจายไปหลายธุรกิจหลายอุตสาหกรรมมากๆ พร้อมทั้งยังเปิดตัวชิปใหม่ด้วยนะฮะ และสี่นะครับ บริษัทนั้นมีการปรับใช้ เอ ไอ ที่มีความน่าสนใจครับ ดึงความสนใจจากนักลงทุนได้ดีเลยนะครับ แม้แต่ Bank of America ครับ สำนักนี้ยังออกมาบอกว่าชื่นชอบ Broadcom ในการปรับตัวเข้ากับ เอ ไอ และระบบคลาวด์มากครับ เช่นเดียวกับสำนัก City Group ให้มุมมองที่ดีมากเช่นกันนะครับ เกี่ยวกับหุ้น เอ วี จี โอ นะครับ เพื่อนๆไปดูกราฟกันหน่อยไหม มาดูกราฟกันนิดนึงนะครับ ลงมา retest นะฮะ แล้วก็ขึ้นไปแล้วนะครับ มันตามแผนแล้วละ ตามคาดการณ์แล้วเราก็ลบออกนะครับ ไว้ไปคาดการณ์กันใหม่ ถือว่าคาดได้ตรงเป๊ะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทำการเข้าเก็บเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับ ทำตามแผนครับไปเรียบร้อยแล้วฮะ รอหุ้นมันย่อลงมาอีกทีนะครับ ที่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ช่วงนั้นแหละ แต่ผมตั้งกระดิ่งไว้ก่อน รอเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนๆว่าจะย่อลงมาเมื่อไหร่นะครับ แต่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยกับ แมค ดี ก็ยังคงขึ้นต่อไปได้นะครับ เดี๋ยวต้องรอหัวมันหักนิดนึงครับ สัปดาห์หน้าก็มาลุ้นกันว่าจะมีปัจจัยอะไรกดดันเหล่าหุ้นเทคหรือว่ากดดันหุ้นเฉพาะตัวอย่าง เอ วี จี โอ บ้างหรือเปล่าต้องรอลุ้นกันนะครับ นี่ขึ้นไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เหรียญแล้วนะครับ ราคาเป้าหมายถึงเร็วมากนะครับ ไม่คิดว่าจะถึงเร็วขนาดนี้ นักทุนนั้นพากันเข้าเก็บไม่พักแล้วครับ หุ้นนี้นะฮะเป็นหุ้นระยะยาวแล้วก็ปันผลแข็งแกร่งมากนะครับ ได้ทั้งสองเด้งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่าปันผลในระยะยาวฮะ เพื่อนๆสามารถค้นหาในช่องนะครับ ใครอยากรู้จักหุ้นนี้ครับ เอ วี จี โอ ครับ มีเพียบเลยนะครับ บวกสูงสุดตัวต่อไปนะครับ เจ พี Morgan นะครับ เจ พี เอ็ม ธนาคารอันดับหนึ่งของอเมริกานะครับ บวกมา สี่จุด สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ครับใครที่ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวเกี่ยวกับแบงก์หรือว่าเกี่ยวกับธนาคาร เจ พี เอ็ม เนี่ยนะฮะ Chase Bank ก็น่าจะคิดเอาเองว่าวิกฤตดอกเบี้ยวิกฤตเงินเฟ้อเนี่ยรายได้ต้องไม่ดีแน่นอนเลยหุ้นร่วงและต้องฟื้นช้าเพราะแรงกดดันอ่าหลายคนอาจจะคิดแบบนี้นะครับถ้าใครไม่ได้ติดตามกันใกล้ชิดนะฮะแต่ความเป็นจริงนั้นเปล่าเลยนะครับเพื่อนๆมันกลับกันด้วยซ้ำครับถ้าไปดูไตรมาสนะครับ เจ พี เอ็ม นั้นเติบโตเทียบรายปีนะฮะโตเป็นตัวเลขสองหลักมาห้าไตรมาสติดแล้วนะครับนี่วิกฤตเงินเฟ้อนะฮะเนี่ยเจอหุ้นธนาคารแท้งวิกฤตดอกเบี้ยได้สุดไหมครับเพื่อนๆต้องเก็บนะนะลงมาต้องเก็บไว้หน่อยครับ เจ พี เอ็ม ถ้าใครชอบแนวแนวกลุ่มแบงค์เนี่ยนะฮะกลุ่มธนาคารนั้นผมมีแค่ เจ พี เอ็ม เจ้าเดียวเลยนะครับได้ทั้งราคาและปันผลด้วยนะฮะราคาขึ้นดีมากเพื่อนๆครับ all time high ไปแล้วนะแล้ว all time high ที่จุดสูงสุดมากกว่าตอนเกิดโควิดด้วยซ้ำนะฮะสำหรับหุ้น เจ พี Morgan นะครับแม้ว่าล่าสุดนะจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการผิดนัดชำระหนี้บัตรเครดิตของ เจ พี เอ็ม นะครับแล้วก็อัตราการขาดทุนสุทธิที่มันเพิ่มขึ้นในเดือนที่ผ่านมานะครับก็คือเดือนพฤศจิกายนนั่นเองแต่ว่ามันก็ยังคงต่ำกว่าวิกฤตโควิดอยู่ดีครับเพื่อนๆก็ทำให้นักลงทุนนั้นก็มองข้ามครับเพราะคิดว่าท้ายสุดแล้วเดี๋ยวก็คลายกังวลนะครับเพราะ เจ พี เอ็ม นั้นมีตัวเลขที่ดีมากๆนะครับ อี พี เอส นั้นสองไตรมาสก่อนนั้นคือได้กำไรเข้าคลังนั้นเป็นระดับเกือบห้าเหรียญดอลลาร์นะเพื่อนๆต่อหุ้นน่ะสูงสุดเป็นประวัติการเลยนะครับนี่วิกฤตการเงินนะครับเนี่ยดูความแข็งแกร่งของ เจ พี เอ็ม นะครับอ่าใครชอบหุ้นแบงค์นะครับขอแนะนำนะครับ เจ พี เอ็ม นี่ผมมีทั้งสองพอร์ตเลยนะชอบสุดแล้วแหละถ้าเป็นหุ้นแบงค์หุ้นตัวต่อมาที่บวกเยอะที่สุดก็ Tesla นะครับ สามจุดเก้าหก เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ Tesla นั้นค่อยๆฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ Tesla สัปดาห์ที่ผ่านมารัฐบาลของเม็กซิโกนั้นเปิดไฟเขียวให้กับ Tesla แล้วนะฮะในการที่จะเข้ามาลงทุนก่อสร้าง Gigafactory นะครับแห่งใหม่โดยคาดว่าจะใช้เงินลงทุนกว่าหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐในการสร้างโดยป๋าอีลอนมัสก์นั้นคือลงไปหารือเองนะครับกับรัฐบาลเม็กซิโกนะครับให้ช่วยเรื่องของการปรับปรุงไฟฟ้าปรับปรุงน้ำและก็การขนส่งในภูมิภาคหน่อยนะครับก่อนที่การก่อสร้างจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งรัฐบาลก็รับปากนะครับแต่มันก็จะมีความล่าช้าอยู่นิดหน่อยนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีๆอีกหนึ่งอย่างที่ช่วยดันหุ้นเทสลานะครับแม้ว่าในขณะเดียวกันครับจะมีข่าวลบๆเกี่ยวกับการเรียกรถคืนกว่าสองล้านคันหลังจากการจราจรบนทางหลวงแห่งชาติระบุว่าระบบความช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบ Autopilot ของ Tesla เนี่ยยังคงไม่เพียงพอนะฮะยังไม่ฉลาดเพียงพอครับก็สร้างความกังวลได้นิดหน่อยนะฮะแต่หลังจากนั้นไม่นานครับ Tesla ออกมาแก้เกมทันควันเลยนะครับออกมาบอกว่าจะมีการปรับตั้งค่าใหม่นะครับในเรื่องของ Autopilot จะทำให้การขับขี่นั้นราบรื่นมากกว่าเดิมนะครับสุดท้ายแล้วก็ยินดีที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับก็ข่าวนี้ครับก็หักล้างกันไปครับเพราะว่า Tesla นั้นออกมาแก้เกมค่อนข้างดีนะฮะทำให้หุ้นนั้นก็ขึ้นมาอย่างราบรื่นในสัปดาห์นี้ครับตัวต่อไปนะครับเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ Nvidia นั่นเองครับ สอง จุดเก้าหนึ่ง นะฮะให้กำไรกับผู้ถือหุ้นในสัปดาห์นี้นะครับสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีข่าวว่าไปลุยมาเลเซีย ไปลุยเวียดนาม และสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนักลงทุนนั้นนำเงินเข้า NVIDIA เพิ่มขึ้นเนื่องจากว่า NVIDIA นั้นมีแผนจะเปิดตัวชิปรัวๆนะฮะและก็ที่กำลังจะมาครับเพื่อนๆสี่การ์ดจอด้วยกันนะครับบริษัทนั้นออกมายืนยันอย่างหนักแน่นนะครับว่าจะจัดงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบสี่ ให้ได้นะครับเพื่อที่จะแจ้งรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการ์ดจอสี่ตัวนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับมี อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ นะครับมี อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super มี อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super แล้วก็ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super นะฮะเหล่านี้คาดว่าจะเปิดตัวในวันและเวลาแตกต่างกันนะครับแต่ว่าคาดการณ์ว่าจะอยู่ภายในเดือนหน้านี้แน่นอนนะครับมกรานั่นเองแหมถ้าใครเคยขุดบิตคอยน์มาจะค่อนข้างคุ้นนะ อาร์ ที เอ็กซ์ พวกตระกูล สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti พวกนี้เนี่ยใครขุดบิตคอยน์ด้วยการ์ดจอมาก่อนก็น่าจะคุ้นเคยนะฮะพวกนี้โคตรกินไฟเลยเดี๋ยวก็ไปดูครับว่าจะดึงเงินจากนักลงทุนได้เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าหลังจากเปิดตัวนะฮะตอนนี้ก็เก็งกำไรกันไปแล้วนะครับสี่ตัวเนี่ยพร้อมกันในเดือนเดียวอ่ะนะครับก็เข้าเก็บกันไว้ก่อนนะครับสำหรับนักลงทุนสายเก็งกำไรนะครับหุ้นตัวต่อมานะครับบวก สองเปอร์เซ็นต์ ตัวสุดท้ายนะฮะ สองจุดหนึ่งแปด นะครับให้กำไรกับผู้ถือหุ้น Taiwan Semiconductor ที เอส เอ็ม นั่นเองอ่าผมมีตารางมาให้เพื่อนๆดูนะครับนี่เป็นตารางล่าสุดนะครับเทียบกับไตรมาสล่าสุดนั่นเองครับเพื่อนๆตอนนี้ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมโรงหล่อชิปนะครับทั่วโลกครับเพื่อนๆมียอดที่ดีขึ้นอย่างมากในไตรมาสล่าสุดนะฮะนี่คือโรงหล่อชิป สิบ อันดับแรกของโลกนะครับเหล่านี้ครับไตรมาสล่าสุดนั้นรวมกันนะฮะเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดแปด หมื่นล้านครับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าครับชิปเริ่มฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆครับและไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ยังคงครองตำแหน่งที่หนึ่งนะฮะด้วยสัดส่วนทางการตลาดถึง ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทิ้งห่างอันดับสอง Samsung ที่ Market Share สิบสองจุดสี่ เท่านั้นเองนะครับโอ้โหอันดับหนึ่งอันดับสองช่างห่างไกลกันเหลือเกินนะครับ ที เอส เอ็ม ซี นั้นได้รับยอดเพิ่มเติมนะในส่วนของเรื่อง พี ซี และก็สมาร์ทโฟนนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือมาจากชิปสามนาโนของ Apple นั่นเองครับมีอีกตารางหนึ่งครับเพื่อนๆครับ พี เอส จี นะครับ Price นะฮะราคา Sales ยอดขาย Growth คือการเติบโตนะฮะมาคิดรวมๆกันครับนี่คือเฉลี่ยห้าปีนะครับในส่วนของยอดขายอ่า Market Cap แล้วก็ยอดขายที่แท้จริงนะฮะอันนี้เป็นตัวเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ยครับเพื่อนๆ ที เอส เอ็ม ยังค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับถ้าเราเปรียบเทียบราคายอดขายการเติบโตเนี่ยยังถือว่าไม่แพงนะฮะสำหรับ ที เอส เอ็ม แล้วก็ เอ เอ็ม ดี โอ้โห ขึ้นมาได้แรงมากเลยนะครับช่วงนี้กระแสดีมากๆกำลังจะเปิดตัวชิปรัวๆด้วยนะสำหรับ เอ เอ็ม ดี แล้วก็ เอ เอ็ม ดี เนี่ยก็ไม่ยอม NVIDIA ตัวชิป เอช หนึ่งร้อย อ่ะ เอ เอ็ม ดี บอกว่าไปเช็คดีๆของเขาเนี่ยแรงกว่า เอช หนึ่งร้อย ด้วยนะครับเขามีหลักฐานด้วยนะบัฟกันไปนะและ Intel ก็ขึ้นมาได้ดีเหมือนกันนะช่วงนี้ไม่ธรรมดาเลยครับแข่งกันมันมากสามตัวครับ NVIDIA เอ เอ็ม ดี แล้วก็ Intel ส่วนไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ผมยังคงมีมุมมองที่ดีมากนะครับสำหรับหุ้นนี้นะแม้จะมีเรื่องของประเด็นทางการเมืองจีนไต้หวันอเมริกาแต่ผมว่ามองข้ามไปครับรับความเสี่ยงได้เพื่อนๆเห็น Market Share แล้วนะหุ้นนี้ได้แบบว่าครองตลาดจริงๆก็ยังเห็นว่าเป็นหุ้นที่ยังคงถูกอยู่แล้วก็น่าลงทุนในระยะยาวนะครับตัวอื่นๆก็มีบวกทั้ง ศูนย์ เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่ากันไปครับเนี่ย Amazon ก็บวกมา หนึ่ หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะ Apple ศูนย์จุดเก้าห้า Meta Platform ของพี่มาร์กนะครับ ตัวแอป Threads นะนะฮะ ตอนนี้ก็พยายามที่จะปรับปรุงในเรื่องของกฎระเบียบใหม่แล้วนะครับทำให้ตอนนี้สถานะในการดาวน์โหลดจากอันดับที่ สี่สิบ นะฮะ ก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่ ยี่สิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ Visa Mastercard ตอนแรกคิดว่าจะลงนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีในเรื่องของข่าวผิดนัดชำระบัตรเครดิต แต่ว่าโอ้โหเอาไม่อยู่ครับ กระแสลงทุนดีกว่ามากนะครับ ทั้ง Visa และ Mastercard นั้นก็ลงทุนต่างประเทศรัวๆนะครับ Walmart นะครับเริ่มฟื้นมาแล้วนะฮะจากจังหวะลงทุนที่เราบอกกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึง Exxon Mobil นะครับน้ำมันก็เริ่มฟื้นขึ้นมาหน่อยนะครับบวกมา หนึ่งจุดสามหก นะฮะแล้วก็มีข่าวนะครับปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับได้ทำการเข้าซื้อหุ้น Occidental Petroleum นะฮะหรือ Oxy นั่นเองครับปู่แบบมั่นใจสุดๆ เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหุ้นที่ร่วงลงบ้างดีกว่านะครับ Eli Lilly นั่นเองครับหนักสุดเลยฮะ สี่จุดสามห้า นะครับเกิดอะไรขึ้นกับหุ้นยารายนี้ครับก็มีข่าวไม่ค่อยดีครับเพื่อนๆผู้ป่วยที่อยู่ภายใต้การรักษาโรคอ้วนนะครับด้วยตัวยาอย่าง tirzepatide นะฮะหรือว่า Zepbound สองตัวนี้ครับเป็นยารักษาโรคอ้วนนะฮะคือหยุดรักษาแล้วอ่ะมันมีแนวโน้มที่น้ำหนักจะกลับขึ้นมาได้นะฮะอ่ามันเป็นข่าวที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับรวมไปถึงแนวโน้มการแข่งขันยาลดน้ำหนักยาเกี่ยวกับโรคอ้วนนะครับที่มันน่าจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผู้เล่นใหญ่ๆนะครับอาจจะหันมาจับตลาดนี้ก็เป็นไปได้นะครับและด้วยรูปแบบที่นิยมกว่าอย่างในรูปแบบยาเม็ดนะครับนี่ก็สร้างความกังวลให้กับนักลงทุนกันไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับกลุ่ม healthcare เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับที่นักลงทุนนั้นจะขายทำกำไรนะครับย้ายมาเก็บหุ้น tech นั่นเองนะครับเพราะว่าเฟดนั้นส่งสัญญาณปรับลดดอกเบี้ยแล้วนะครับหุ้นอย่าง แอล แอล วาย เนี่ยที่ขึ้นมาหนักมากๆนะครับในช่วงที่วิกฤตกันตอนนี้ก็คือมีการขายทำกำไรไปบ้างแหละนะครับผมคิดว่าแม้จะมีข่าวดีนะฮะแต่ก็อาจจะติดลบนะฮะอาจจะน้อยกว่านี้หน่อยเช่นเดียวกับ ยู เอ็น เอช ละครับนี่ก็เพิ่งทำ all time high ไปนะครับแต่สัปดาห์นี้ลดลงไปกว่า สามจุดสามเก้า นะครับไม่มีข่าวร้ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นเรื่องของการขายทำกำไรครับเพราะว่าเขาเพิ่งทำ all time high ไปนักลงทุนก็ย้ายสินทรัพย์ครับย้ายประเภทหุ้นไปเก็บหุ้น tech นะที่ว่าอาจจะพุ่งต่อไปแต่ว่า เจ เอ็น เจ นั้นรอดตายไปหน่อยนะครับเพราะว่าเขาลดลงมาหลายสัปดาห์ติดแล้วนะฮะไม่มีการขายทำกำไรใดทั้งสิ้นครับมีแต่ต้องช้อนนะครับอยู่ในถึงจุดที่น่าช้อนน่าเก็บประมาณนี้นะครับมาดูกันหน่อยครับว่าหุ้นใน S แอนด์ พี ห้าร้อย นั้นตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นกำไรให้กับผู้ถือหุ้นผู้ลงทุนไปเท่าไหร่กันแล้วครับต้องบอกเลยครับว่ามันมากครับเพื่อนๆมีการเปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือเปลี่ยนตำแหน่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสองอันดับแรกครับยังคงเหมือนเดิมครับ NVIDIA ฮะบวกไป สองร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับให้กับผู้ถือหุ้นครับเช่นเดียวกับของพี่มาร์ค Meta Platform หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อันดับสามครับเพื่อนๆผมหาจังหวะเข้าไม่ได้เลยนะฮะเนี่ย เอ ซี เอ็น All Time High แล้ว All Time High อีกนะฮะหุ้นนี้เนี่ยพอร์ตหลักมีลงทุนนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถค้นหาคำว่า เอ ซี เอ็น ได้เลยนะครับมีรีวิวในช่องเรียบร้อยครับขึ้นมาเป็นอันดับสามฮะแซง Royal Caribbean Cruise ไปเรียบร้อยแล้วครับอันดับหกนะฮะยังคงแรงต่อเนื่องครับขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะฮะแซง Palo Alto ไปแล้วครับแต่ Palo Alto ก็ขึ้นมาได้รวมถึงกับ เอ เอ็ม ดี นะฮะสามตัวนี้ครับ พี เอช เอ็ม Palo Alto เอ เอ็ม ดี โอ้ขึ้นมาได้แล้วครับบวกเป็นตัวเลขสามหลักไปแล้วนะครับสำหรับ เอ เอ็ม ดี ยอดเยี่ยมมากๆครับ Tesla นะครับยังคงอยู่อันดับที่เก้าและ Broadcom ครับขึ้นมาบวกมา หนึ่ง ร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ครับ Salesforce Enet นะฮะยังไม่ร่วงนะ Enet นะถึงแม้ว่าจะมีช่วงหนึ่งก็ลดลงไปนะครับแต่ยังคงเกาะกลุ่มได้ดีอยู่นะครับ ServiceNow Amazon และมาแล้วนะเพื่อนๆครับเสือหลับ Intel นะฮะ ไอ เอ็น ที ซี ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆครับทำเป็นเล่น Year to date เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับปีที่แล้วนั้นยังหลับสนิทอยู่เลยครับปีนี้ตื่นแล้วนะฮะจากความงัวเงียขึ้นมาล่าเหยื่อแล้วสำหรับเสือตัวนี้นะครับปีหน้านั้นแข่งกันมันแน่ครับ Nvidia เอ เอ็ม ดี แล้วก็ Intel ครับมาดูหุ้นที่ปรับขึ้นปันผลกันหน่อยนะครับสำหรับพวกเราสายปันผลเติบโตครับหุ้นแรกเลยครับนี่คือเป็นผู้นำในกลุ่มเครื่องมือแพทย์นะฮะ Abbott นั่นเองนะครับปรับขึ้นปันผลมา เจ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับยอดเยี่ยมมากๆครับตัวต่อมาครับ Amgen นะฮะบริษัทยาตัวนี้ก็มีอยู่ในกองทุน เอส ซี เอช ดี ด้วยนะครับอยู่ในระดับ top ห้าเลยนะฮะขึ้นปันผลอีก ห้าจุดหกสาม นะครับถ้าทานจะได้อยู่ใน เอส ซี เอช ดี อีกยาวๆเลยครับตอนนี้ครับปันผลมา สามจุดสองเจ็ด แล้วนะครับแล้วก็ปรับขึ้นปันผลเป็นปีที่สิบสี่ติดต่อกันแล้วครับ Nucor หุ้นทำเหล็กนะฮะอันดับหนึ่งอยู่ที่ ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับปรับปันผลขึ้นมาแล้วก็ O ครับ Realty Income หุ้นจ่ายปันผลรายเดือนครับปรับขึ้นปันผลเป็นครั้งที่สี่นะไม่สี่ก็ห้านี่แหละของปีนี้นะครับขึ้นมาอีก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ปันผลก็เหลือประมาณ ห้าจุดสามเจ็ด แล้วนะครับเพื่อนๆ Pfizer ขึ้นปันผลมา สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับยิวตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หกจุดสามหนึ่ง ครับแล้วก็มี Penn Air ครับขึ้นมา สี่จุดห้าห้า ยู เอส Bancorp นะครับหุ้นธนาคารก็อยู่ประมาณ สองจุดศูนย์แปด นะครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆส่วนใครที่อยากได้ปันผลในรอบปัจจุบันนะฮะ last chance to buy นะครับโอกาสสุดท้ายนะครับถ้าเพื่อนๆมองระยะยาวหุ้น Broadcom นะครับแล้วก็อยากได้ปันผลรอบนี้นะฮะวันจันทร์ครับเป็นโอกาสสุดท้ายครับในการลงทุนครับใครลงทุน Broadcom ไปก็จะได้รับปันผลของรอบนี้ไปนะฮะต้องลงภายในวันจันทร์นะครับเพื่อนๆเพิ่งปรับขึ้นปันผลมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็วันอังคารครับใครอยากลงทุนหุ้น วี ไอ ซี ไอ นะครับอันนี้ก็ search ได้เลยนะครับมีรีวิวในช่องเช่นกันนะครับอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับ Entertainment แล้วก็คาสิโนต้องลงภายในวันอังคารนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับทีนี้มาดูไอเดียครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ปันผลในสัปดาห์ที่กำลังจะถึงนี้นะฮะในทุกๆปีนะครับเพื่อนๆจะต้องมีหุ้นอะไรบ้างนะครับที่ผมอยากจะแนะนำครับเพื่อนๆจะต้องมี BlackRock นะครับนี่เป็นหุ้นใหญ่มากนะครับในเรื่องของการปรึกษาทางด้านการลงทุนนะครับมีหลาย Product มากๆต้องมี BlackRock นะครับต้องมี อี แอล วี ครับอันดับสองของประกันสุขภาพนั่นเองครับต้องมี Old Dominion Freight Lines นะฮะอันนี้ก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับการขนส่งโดยรถบรรทุกนะครับอ่าโดยประมาณนี้ครับที่อยากแนะนำนะครับแต่นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆคุณหุ้นไหนแล้วก็น่าลงทุนเนี่ยก็จะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้นะครับลองดูตามนี้ได้เลยครับการมีปันผลเข้ามาทุกสัปดาห์นะครับก็ช่วยเราหาเงินช่วยเราเติมเงินช้อนหุ้นได้ดีนะฮะในทุกสัปดาห์ถ้ามันมีจังหวะนะครับมาดูตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญในสัปดาห์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับวันจันทร์วันอังคารชิวๆไปเลยนะครับตลาดก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เช่นกันนะครับวันพุธก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ consumer confidence ความเชื่อมั่นผู้บริโภคแต่ว่าไฮไลท์มันจะอยู่เนี่ยฮะวันพฤหัสและก็วันศุกร์โดยวันพฤหัสเนี่ยมี จี ดี พี ครับแล้วก็มี Unemployment Claims เรื่องของแรงงาน แล้วก็วันศุกร์ครับ มีตัว Core ซี พี อี นั่นเองนะครับอ่าลองติดตามกันดูได้ครับ ตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์หน้า สอง วันนี้น่าจะสร้างความผันผวนให้กับตลาดหุ้นได้นะฮะ หุ้นที่กำลังจะประกาศผลงานประจำไตรมาสสัปดาห์หน้านะครับ นี่ฮะ เอ ซี เอ็น ที่อันดับ สาม เมื่อกี้นี่แหละครับกำลังจะประกาศครับก่อนเปิดตลาดในวันอังคารนะฮะผมก็รอติดตามอยู่เหมือนกัน พอปิดตลาดปุ๊บ FedEx เลยครับ หุ้นโลจิสติกนะฮะออกมาประกาศไตรมาสเช่นกัน วันพุธครับ จี ไอ เอส ครับ General Mills หุ้น Package Food นะครับสินค้าสำเร็จรูปต่างๆครับขึ้นห้างขึ้นมอลล์เยอะแยะมากมายนะครับจะประกาศก่อนตลาดเปิดนะครับและตลาดปิดปุ๊บไมครอนมาเลยนะครับนี่ก็ได้รับอัปเกรดจาก Bank of America เหมือนกันนะครับว่ามีโมเมนตัมที่ดีขึ้นในปีหน้านี้ฮะวันพฤหัสครับมี ซี ซี แอล ครับหุ้น Cruise มี Paychex นะฮะและหลังจากตลาดปิดครับเพื่อนๆนี่หุ้นใหญ่มาแล้วครับ Nike นั่นเองครับรอติดตามได้เลยเอาละครับเพื่อนๆครับมาถึง สาม หุ้นจังหวะที่น่าลงทุนนะครับในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างครับสัปดาห์นี้ฮะเพื่อนๆครับต้องบอกว่ามีน้อยนะฮะที่จะหาหุ้นวิกฤตช่วงนี้นะครับเพราะว่าพากันขึ้นมาสูงมากครับในเรื่องของ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้นะฮะเราจะหาหุ้นที่ อาร์ เอส ไอ อยู่ประมาณนี้ครับคือว่ามีการขายที่มากจนเกินไปนะครับสัปดาห์นี้ได้มาแค่ สาม หุ้นจริงๆครับเพื่อนๆแล้วก็ขอบอกก่อนนะครับเพื่อนๆครับนี่เป็นเพียงไอเดียการลงทุนนะฮะไม่ได้แนะนำให้ลงทุนตามนะครับเพื่อนๆต้องศึกษาอีกทีนะครับทั้ง สาม ตัวนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะลงทุนทุกตัวด้วยนะครับแค่เอาไอเดียมาบอกแค่นั้นเองนะครับว่ามันลงมาในจังหวะที่มันน่าสนใจครับหุ้นแรกครับก็คือ Oracle นั่นเองนะฮะนี่เป็นบริษัทเทคโนโลยีใหญ่เลยนะครับเจ้าของแล้วก็ติด Top Ranking นะฮะรวยอันดับโลกเลยนะครับต้นๆเลยเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับฐานข้อมูลระบบคลาวด์แต่ว่าร่วงลงหนักนะครับหลังจากที่ประกาศผลงานประจำไตรมาสครับซึ่งออกมาแบบผสมผสานนะฮะทั้งดีและไม่ดีธุรกิจคลาวด์ที่เป็นเป้าหมายหลักของบริษัทเนี่ยก็พบว่ารายได้เติบโตนั้นลดลงนะครับทั้งเทียบเป็นรายไตรมาสแล้วก็เทียบเป็นรายปีเลยนะฮะเลยมีส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนครับ พี อี นั้นลงมาถึง สิบแปด แล้วนะครับค่อนข้างน่าสนใจในระดับหนึ่งแล้วสำหรับ Oracle นะครับยังคงมีโอกาสที่จะลงได้ต่อเหมือนกันนะครับเลยผมคิดว่า สาม ไม้เนี่ยน่าจะอยู่ครับสำหรับ Oracle ครับไม้แรกก็เข้าเลยนะฮะราคานี้ก็ได้ครับแต่จริงๆมันอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับแต่นี่มันประมาณสัก หนึ่งร้อยสาม นะหลับหูหลับตาเข้าไปก็ได้ครับสำหรับไม้แรกถ้ามองระยะยาวนะและเพื่อนๆต้องเผื่อใจที่ เก้าสิบสี่ กับ แปดสิบแปด ด้วยนะครับเดี๋ยวลองลาก Fibo นิดนึงนะว่าราคามันจะน่าสนใจช่วงไหนถ้าเราลองลาก Fibo นะฮะปื๊ดขึ้นมาตรงนี้อ่าโดยช่วงนี้โดยประมาณนะครับเราก็จะเห็นว่าเนี่ยราคาประมาณสัก หกสิบเอ็ดจุดแปด ครับถึง ห้าสิบ นะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อยู่ประมาณสักไม้สองถึงไม้สามนะครับราคาที่ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบสี่ นะครับค่อนข้างที่จะน่าสนใจผมคิดว่าน่าจะไม่เกินนี้แล้วนะเพราะช่วงนี้ราคาก็น่าจะเก็บกันสุดๆเนี่ยช่วงนี้นะครับก็เป็นการคาดการณ์นะครับลองดูครับสามไม้ที่ว่านะครับสำหรับ Oracle ยังคงมีความน่าสนใจในระยะยาวอยู่นะครับแม้ว่าผลงานที่ผ่านมาจะน่าผิดหวังก็ตามครับมีพลาดกันบ้างนะครับแต่หุ้นที่เคยพลาดแล้วแต่ว่ามีศักยภาพในระยะยาวก็สามารถที่จะกลับมาทำผลงานได้ดีนะครับเรามีตัวอย่างให้เห็นเพียบเลยครับถือว่าตลาดเขาช่วยนะครับให้พวกเราได้เก็บเพิ่มครับเพราะว่า พี อี นั้นลงมาได้น่าสนใจนะครับสิบแปด เท่านั้นเองหุ้นตัวต่อไปนะครับ Hershey อันดับสองขนมหวานนะครับก็พวกช็อกโกแลตต่างๆนะครับขายดีมากครับที่สหรัฐนะครับแล้วก็จำหน่ายไป หลายประเทศด้วยนะครับ มีแบรนด์มากกว่า Hershey ด้วยครับ สาเหตุที่ Hershey นั้นค่อยๆ ลดลงมาเนื่องจากว่าเงินเฟ้อนะครับ หุ้นนี้เนี่ยเราบอกจังหวะการลงทุนมาตั้งแต่ตรงจุดนี้นะฮะที่ถือว่าเป็นจุดแข็งแกร่งมากๆนะฮะแนวรับสำคัญแต่เขาทะลุลงมาได้นะครับ จนมาถึงที่จุดนี้นะฮะซึ่งเป็นจุดที่เฮ้ยไม่ลงต่อละนะฮะคาดว่าอย่างน้อยก็ตอนนี้นะฮะซึ่งนอกจากหุ้นมันลงเพราะว่าเหตุผลเหล่านั้นแล้วเนี่ยมันยังมีอีก สอง อย่างนะครับ เพราะว่า Bank of America ล่าสุดนะครับออกมาปรับลด Hershey นะฮะเตือนในเรื่องของการชะลอเติบโตในปีหน้านั่นเองนะครับเพราะว่าลิงก์กับเหตุผลที่ สอง เลยครับในช็อกโกแลตนั้นเนี่ยใช้โกโก้กับน้ำตาลเยอะครับเพื่อนๆและโกโก้กับน้ำตาลตอนนี้ราคานั้นขึ้นอยู่ตลอดฮะขึ้นต่อเนื่องก็ทำให้บริษัทนั้นต้องมาแบกรับต้นทุนไปครับถ้าแบกรับไม่ไหวก็ต้องขึ้นราคานะครับและมาขึ้นราคาตอนที่มันวิกฤตเงินเฟ้อแบบนี้กำลังของผู้บริโภคยังคงอ่อนแรงอยู่เลยนะฮะไม่รู้ว่ายอดไตรมาสต่อไปจะโดนกดดันอย่างไรบ้างนะครับก็ต้องลองติดตามกันดูในกราฟของหุ้นเนี่ยแสดงถึงความกังวลของนักลงทุนชัดเจนนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเรามาว่าในเรื่องของเทคนิคนะฮะคือ divergence นั่นเองนะครับที่น่าจะส่งสัญญาณให้หุ้นนั้นกลับตัวขึ้นไปได้นะครับมันน่าจะเป็นทรงนี้เขาเรียกว่า double bottom นะครับแล้วก็ขึ้นมาได้อ่าประมาณนี้เอาสีขาวหน่อยนะครับน่าจะเป็นประมาณนี้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเทคนิคมันก็เป็นในเรื่องของการคาดการณ์นะฮะมันไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราว่ากันที่พื้นฐานหุ้นดีกว่า Hershey นั้นถึงแม้ว่าจะมีความกดดันหลายๆทางนะครับแต่ในระยะยาวผมว่าแบรนด์เขาแข็งแกร่งมากนะครับเพื่อนๆแล้วก็งบดุลกับการเงินเนี่ยยังไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะยังสามารถที่จะเก็บได้ในระยะยาวและตอนนี้ พี อี นั้นลงมาต่ำกว่า ยี่สิบ แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ผมคิดว่าใครชอบสายขนมหวานของ snack พวกนี้นะฮะน่าจะต้องติดตามนะครับหุ้นตัวสุดท้ายนะครับไฟเซอร์นะฮะอันนี้ขอไม่อะไรมากครับแค่คาบข่าวมาบอกเท่านั้นเองนะฮะในเรื่องของราคานะครับเพราะว่าเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยจะมีคลิปออกมาแล้วครับเพื่อนๆลองติดตามนะฮะไม่กี่วันนี้นะครับรายละเอียดไปว่ากันคลิปนั้นดีกว่าครับกราฟราคาลงมามันก็แหมยังไม่แตะนะยังไม่ถึง ยี่สิบห้า อาจจะขึ้นมาปุ๊บแล้วลงต่อมาแตะก็ได้นะฮะแล้วค่อยขึ้นมาอีกทีหนึ่งแต่สัญญาณตอนนี้มันเหมือนกับว่าอาจจะนะฮะเพื่อนๆนี่ผมลากยาวๆเลยเอออาจจะมี bullish divergence เกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับเป็นแค่สัญญาณให้การคาดการณ์นั่นแหละนะตอนนี้ไฟเซอร์ก็ลงมาต่ำมากๆแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเหตุผลเนี่ยเรื่องของไฟเซอร์ยกยอดไปคลิปหน้าดีกว่าตอนนี้มาบอกกันแค่ราคาก่อนเผื่อเพื่อนๆจะลงทุนได้ตอนตลาดเปิดนะฮะสัปดาห์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับโอเคครับเพื่อนๆครับหวังว่าคลิปนี้จะทำประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะฮะอัปเดตการลงทุนตลาดหุ้นอเมริกานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ